กวีศิลป์ กลอนสั้นจุ๊ดจู๋บทที่ 106 นะครับ อ่ะ วกกลับมาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงนิดนึง ก็ผมไม่ค่อยมองกล้องแล้วมองไปมุมเนี่ยผมมอง แล็ปท็อปของผมนะฮะ เพราะว่าผมบันทึก ข้อมูลไว้ในแล็ปท็อปนะครับจำไม่ได้เลยครับ แต่งไว้โอ้โหเป็นพันๆกลอน อ่ะมาครับ แนวเพลงเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ก็นั่งเทียนวิจารณ์ไป วัดตรงนั้นซะเมื่อไหร่ อยู่ที่ใครจะชอบกัน ฟัง YouTube และอวดด่า อยู่ที่ว่าตัวคุณนั้น ฟังอย่างเดียวบ่นพันละวัน หรือคุณหมั่นซื้อแผ่นเพลง เป็นแฟนเป็นตัวจริงก็สนับสนุนศิลปินกันบ้างนะครับ ศิลปินก็มีปากท้องเหมือนเรานะครับ แต่เราก็มีปากท้องเหมือนศิลปินนะครับ ก็เอาพอปากหอมคอนะ เก็บไว้กินข้าวบ้างนะครับผมแหม